สวัสดีครับ อยู่บ้านสวน สบายใจดีครับ บ้านสวนลำไย หน่วยลำไยครับ เริ่มใหญ่เริ่มเป็นนวลแล้ว บ่อปลาครับ ปลาแล้วก็ผัก ปลาผักกาดครับ ปล่อยน้ำให้อากาศปลาครับ ปลาดุก ในช่วงยามโควิด อยู่บ้านสวน อากาศก็บริสุทธิ์ครับ ดีกว่าอยู่ในบ้าน อยู่บ้านสวนนะครับ บรรยากาศบ้านสวน เลี้ยงทุกอย่าง เฮ็ดปลูกทุกอย่าง เอาไว้กินไว้หยังครับ เพราะว่ามันออกไปข้างนอกยาก ปล่อยน้ำให้ปลาดุก นี่ไปปิดน้ำ ใส่ยางไว้รดน้ำป่าผักครับ กากะหว่านไว้ กำลังออกดอกอีกแล้ว เขือบักถั่วปลูกไว้ ซักค้างไว้พุ้นครับ ถั่ว ปิดน้ำก่อน ป่าผักกาด เอาไว้ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมสองต้น ส้มโอหวานนะ แล้วก็ต้นมะเงาะ นี่คือบ่อปลา เบิ่งบ่อปลาครับ ได้อากาศ เดี๋ยวอาหารมาหว่านให้มันลองเบิ่งอีกรอบ เป็ดกับห่านก็อยู่พุ้น เอาตากแดดไว้ก็มันเหม็นโพด ต้องย้ายหม่องดูๆ แดด ไก่เข้าฮ่ม บ้านสวนนะครับ บ้านสวนบรรยากาศลมจ่อย ปลาดุกครับ 2,000 โต เลี้ยงไว้กินไว้ขายครับ กินแหน่ขายแหน่ พอบ่ได้ซื้อเขา กำลังใหญ่ อีกเดือนเดียวก็ได้ออกแล้วครับ เดือนหน้าก็ได้ออกแล้ว ได้เดือน กำลังได้เดือนหนึ่งครับ ปลาดุก เดือนหนึ่งก็ทอดกรอบได้ละ เบิ่งกันโลดพี่น้อง หลายบ่หลาย ถั่วกำลังสิขึ้นค้างขึ้นเคียครับ เอาไม้สักไว้ มันบ่ขึ้นง่ายๆ มันก็ยางเอาไว้แปงฮ่มให้มัน กำลังมุงสแลม แปงฮ่มแปงหยังให้มันเนาะ ปลาผักกาดอยากกินก็เก็บอยู่นี่ กินกับป่นกับน้ำพริก พริกก็ปลูกกำลังงาม ตะไคร้ก็ปลูกอ้อมไว้หมดแล้วครับ ปลาดุกก็ประมาณ 2,000 ตัว มันฮ้อนเลยปล่อยน้ำให้มันกินแล้วน้ำมันใส ทีนี้โตมันใหญ่มา น้ำมันก็เริ่มเป็นสีเขียว เพราะว่ามันขี้หลายเนาะ ปลาดุกกินหลายก็ขี้หลาย โตมันก็เริ่มคาว ใหญ่มาก็เริ่มคาว ใหญ่มาก็เริ่มแออัดกัน ว่าสิขยายบ่ออีก เอามาลงอีก พอได้ขายได้อาศัยมัน เพราะว่ามันเป็นปลาระยะสั้นเนาะ 3 เดือน 4 เดือนก็ได้ขาย ลำไยมันก็ 7 เดือนเนาะ ลำไยนี่ 7 เดือนเนาะ 7 เดือน ลำไยก็ลงทุนหลาย เสียงฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องอยู่ทางพุ้น ก้อนเมฆกำลังขึ้น พอทอดกรอบแล้วเด้ ปลาดุกก็ได้ ส่ำสิกินเนาะ ไปถ่ามันตัวใหญ่ส่ำแขนก่อนจั่งกิน ตะไคร้กำลังป่งกำลังงามนะ ตะไคร้ ขยายบ่ออีก อยู่ทางข้างบ้านนั่นอีก เพราะว่ามันใหญ่มาเราก็ไปไล่ขายนำหมู่บ้านนะ เพราะว่าไปขายตลาดก็บ่ได้ ก็ขายอยู่กับที่ให้คนมาซื้อเอา สามโตโล มันใหญ่มา แดดออก ผักก็เหี่ยว แดดยุบผักก็คืน ในระยะเดือนกว่าๆ เนาะ เดือนกว่าๆ เนาะ ลงทุน 4,000 5,000 ลงทุนเลี้ยงปลา กับขุดบ่อนำ บรรยากาศอยู่บ้านสวนเงียบๆ เสียงนก เป็ดกับห่านก็เริ่มใหญ่แล้ว ถ้ามันไข่ สูบอาหาร แดดพี่น้อง หน่วยลำไย ลำไยก็ใกล้กินได้ละ หน่วยใหญ่ละ ส่ำหัวโป้มือละ ไก่ก็หลาย อยู่เทิงฮังไก่ก็เป็นร้อยๆ เป็ดก็ตากแดดอยู่พุ้นกับห่าน ช่วงเอาไว้ในฮ่มก็ฝนตก เลยยับเข้าไปในฮ่มอีกอยู่ มันฮ้องอยู่พุ้น มันฮ้อนแดดนั่นเลย พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง